สำหรับคนที่ ผมว่า ถ้ามีกล้องถอดเปลี่ยนเลนส์ได้แล้วมีเลนส์แค่ตัวเดียวมันก็ไม่ work นะครับ เอ่อไอตัว สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ของ Olympus เนี่ยตัวนี้ก็น่าสนใจ อ่าเมาส์พลาสติกแล้ว <laughs> แต่มันเป็นเมาส์พลาสติกครับผมไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่ามันมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงระหว่างเมาส์พลาสติกกับเมาส์เหล็ก เพราะส่วนตัวผมก็ใช้เลนส์ที่เป็นเมาส์พลาสติก มาพอสมควรเหมือนกัน มันไม่เป็นปัญหาอะไรครับ การออกแบบของเลนส์ก็จะเป็นเลนส์ อันนี้เป็นแบบแบบใหม่แล้วรุ่นใหม่แล้ว ก็ ดูแล้วก็เข้ากันดี มันไม่ใช่ มันไม่ไม่ได้เป็นยางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานหนักๆใช้ไปนานๆ ไอ ไอรุ่นที่มันเป็นยางมันก็จะรูดแล้วก็จะหลุดออกใช่ไหมครับ มันก็จะบวมแล้วก็ร่อนอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่านี่มันจะเป็นเนื้อเดียวเป็นเนื้อพลาสติกเลย ก็จะไม่มีการที่ว่าแบบ ใช้ไปนานๆแล้วไม่ต้องเปลี่ยนยางเป็นพันอะไรเงี้ยไม่มีครับ นี่เป็นวงแหวนโฟกัส ซึ่ง ผมว่ามันมันใหญ่ไปครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ถ้าสำหรับคนอื่นผมไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า <laughs> ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยบนโอลิมปัสเนี่ยผมไม่เคยใช้ manual focus เลย เพราะว่า อย่าว่าแต่โอลิมปัสเลยครับ Panasonic ผมก็ไม่ใช้ครับ เพราะว่ามันมันใช้ยากครับ เวลาใช้แล้วมันจะ ซูม คุณต้องลองดูครับว่ามันไม่ work ครับ เราก็ยังทำวงแหวนโฟกัสมาไซส์ใหญ่ซะขนาดนี้ แต่ว่าวงแหวนโฟกัสนี่ทำได้ดีนะครับ อย่างที่เห็นนี่คือมัน smooth เลย เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ครับเลนส์ตัวนี้ก็เวลาซูมมันก็จะยืดหดออก ป้าบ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  นะครับ อันนี้คือ Olympus สี่สิบ ร้อยห้าสิบครับ สี่สิบ ร้อยห้าสิบ มี ดีด้วยนะ เอ็ม เอส ซี คืออะไร อย่าเอ็ดไปผมไม่รู้ ขอบคุณครับ